นี้จังไม่ตัวกันจออีหลีผู้สาวอันนี้จังแม่นตาสาวเจ้าว่าว่าผัวเจ้าตัวก็ไม่ว่าโสดตัวฉันหัวมันคงสิโกรธจะโกรธว่าอาจจะเป็นบ่ดี ใครโทรมาหาตัววันแล้วฟังทุกนี้จังไม่ตัวละจออีหลีผู้สาวอันนี้ จังแม่นตาสาว ขอบคุณดอกไม้จากพี่สาวด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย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  ขอบคุณค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ยังไหวไหมวัยรุ่นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ชื่อชื่อเช็คเช็คหนึ่งสองเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะชุดนี้วันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์เรามารีวิวชุดนี้นะฮะสี่คูณสี่นะเบสสิบแปดนิ้วนะตัวนี้เบสสิบแปดนิ้วเลยนะเบสสิบแปดนิ้วกระแทกข้างนะครับหนึ่งสองสามสี่ใบนะกลางสิบแปดนิ้วสี่ใบแล้วก็กลางอ่าเบสสิบแปดนิ้วสี่ใบแล้วก็กลางแหลมนะสิบสองนิ้วสี่ใบนะแหลมจรวดใหญ่นะชุดนี้ไม้อัดแท้นะไม้อัดแท้คืออะไรนะบางคนลูกค้าบอกไม้อัดแท้ไม้อัดธรรมดามีด้วยเหรอไม้อัดธรรมดาก็คือไม่สามารถโดนน้ำได้นะตัวนี้โดนน้ำโดนฝนโดนอะไรได้นะเล่นกลางแจ้งได้นะก็คือเป็นไม้ตัวเดียวกับหนังภาพยนตร์นะดนตรีทั่วๆไปที่เขาใช้กันนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้ก็เบสสี่กลางสี่แล้วก็ชุดเครื่องปรุงนะแบบร้องเพลงได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวมาฟัง อ่ะเดี๋ยวมาดูนะตัวนี้จะเป็น อ่า mix นะ Pro เจ็ดนะห้าช่องไมค์นะหนึ่งช่องเปิดเพลงนะบลูทูธ ยู เอส บี พร้อมเลยนะตัวนี้นะฮะเสียงดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังเอฟเฟกต์นะหนึ่งสองสวัสดีครับสวัสดีหนึ่งสองนะอันนี้เหมาะกับร้องเพลงได้เลยนะหนึ่งสองสามสี่เช็คจืดจืดนะมี นะมีโปรแกรมให้เล่นสิบหกโปรแกรมนะแล้วก็ปลั๊กไฟหนึ่งตัวนะปลั๊กไฟนะแล้วก็ไมค์ลอยหนึ่งชุดนะหนึ่งชุดจะได้ไมค์สองตัวนะฮะแล้วก็ cross นะแยกอิสระซ้ายขวานะเบสกลางนะครับสองฝั่งนะเป็นระบบสเตอริโอนะ power สองตัวนะ power ขับกลางนะหกร้อยวัตต์นะขับกลางข้างละสองนะครับกลางซ้ายกลางขวาแล้วก็ power พันสองนะตัวนี้ เค เอ็กซ์ พันสอง หน้าหน้าใหม่ล่าสุดของเราเลยนะก็ ขับเบสข้างละสองใบนะแล้วก็พร้อมชุด rack แบบนี้นะสายต่อทุกอย่างครบนะสายตู้สายลำโพงนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับด้านหลังจะเป็น Speakon นะสายดำ วี ซี ที นะฮะตู้สีระเบิดนะตู้ของเราสีระเบิดเลยนะสายจะเป็น Speakon วี ซี ที เราให้ไปสิบเมตรนะสี่เส้นนะแล้วก็สายพ่วงอีกสี่เส้นนะ ชุดนี้จบ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะ ได้ยินไหม กลับมานี่เลยนะชุดนี้ สี่หมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทไม้อัดแท้นะเบสสิบแปดนิ้วนะแล้วก็ชุดเครื่องปรุงเราดูแลประกันให้ตลอดชีพนะก็ประมาณนี้เลยนะฮะก็ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทสิบแปดนิ้วชุดเริ่มต้นที่มีครบนะทั้ง mix นะ cross ปลั๊กไฟไมค์ลอย rack แบบนี้นะฮะราคานี้จัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับน้องรับเองหน้าร้านนะครับราคานี้มารับเองที่หน้าร้านนะครับก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันแล้วอธิบายรายละเอียดอีกนิดนึง ก็ประมาณนี้เลยนะครับสี่คูณสี่ของเรานะเบสสิบแปดนิ้วนะเราย้ำนะไม้อัดแท้นะชุดนี้นะเราย้ำเลยว่าไม้อัดแท้นะครับเราไม่มีไม้เนื้อแข็งหรือไม้เนื้ออ่อนนะเราใช้ไม้อัดแท้ก็คือไม้อัดแท้นะครับที่หนังภาพยนตร์ดนตรีเครื่องไฟที่ก็กลางแจ้งนี่ก็ตากแดดตากฝนก็คือไม้ตัวนี้นะแต่ไม้ตัวนี้สิบห้ามิลนะครับผมไม้อัดแท้สิบห้ามิลชุดนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทจัดโปรให้ชุดนี้ประมาณอ่าถ้ารวมยอดยิงน่าประมาณ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่วันนี้เราจัดโปรให้ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับสนใจเบอร์โทรตามด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ แล้วก็เพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะสามารถนะทั้งแท็กไลน์ทักเฟซหรือว่าโทรมาโดยตรงนะมีงบเท่าไหร่เราจัดได้หมดนะอันนี้เป็นชุดแบบธรรมดาพื้นๆเริ่มต้นเริ่มต้นนะฮะส่วนใครอยากได้แบบสวยๆนะและ compact นะครับอ่าแล้วก็ดอกวัดโค้งหล่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีนะครับประมาณ เก้าหมื่น บาทนะครับก็จะได้เป็นงานแนวนี้เลยนะครับจะ เก้าหมื่น บาทก็จะได้เป็นแมว ตู้เทอร์โบขอบเหล็กอะไรตะแกรงปั๊มเลยนะครับตู้เสียงกลาง พี เอส สวยๆแบบนี้เลย เก้าหมื่น บาท และ compact power สองพัน วัตต์อะไรอย่างเงี้ยครับ mix ตัวใหญ่นะครับก็ประมาณ เก้าหมื่น บาทนะครับก็จะได้ชุดที่มันสวยกว่านี้อ่าดีกว่านี้นะครับแต่อย่างชุดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วในงบไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะสนใจติดต่อร้านจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับหรือว่าตู้เบสนี่สามารถเลือกได้นะครับอยากได้แบบไหนสั่งได้เลย power อยากได้แบบไหนเพิ่มเติมได้เอาเป็นว่าชุดแบบนี้สามารถร้องเพลงรับงานอะไรได้แล้วในราคา สี่หมื่น กว่าบาทนะครับผมได้สิบแปดนิ้วไม้อัดแท้ด้วยนะครับเล่นกลางแจ้งกลางฝนกลางแดดกลางลมเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับมาฟังเสียงเมื่อกี้คงได้ฟังเสียงไมค์กันไปแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวให้ฟังอีกหนึ่งทีฮะ ชื่อชื่อนะ เช็คหนึ่งสองสวัสดีครับเป็นไงฮะเสียงเอฟเฟกต์นะฮะตัวนี้ mix เล็กๆแต่แจ๋วนะเอฟเฟกต์สิบหกโปรแกรมนะมีทั้งเอฟเฟกต์และ Echo อยู่ในตัวเดียวกันนะขายดีมาก mix ตัวนี้ชุดเล็กชุดใหญ่จัดได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ ไม่เสียงสะท้อนหวานๆแบบนี้นะครับผมก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทติดต่อได้เลยอ่าเดี๋ยวมาฟังเพลง
ได้ไหม อย่าไปน่ารักกับใครนี่นะไอเตอร์ของฉัน ห่วงเธอที่สุด number one ไว้เธอ หยุดความน่ารักได้ไหมเท่านั้นเดียวฉันละลาย ยอมทำทุกอย่างลบทางไปให้เธอยืนอยู่โซโล่ ไปเฮ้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 
ก็จบซดเซตครบชุดเราก็แถมสายแถมอะไรให้เรียบร้อยครบทั้งชุดสามารถเปิดได้เลยเดี๋ยวมาฟังเพลงซาวกันบ้างนะครับปิดท้ายนะครับใครสนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะเบอร์โทรสามารถ add ได้ไลน์ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวฟังเพลงซาวเสียงแน่นๆกันหน่อยครับ ก็ประมาณนี้นะลากันเพียงเท่านี้นะครับกับสำหรับสำหรับชุด สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทจัดโปรให้วันนี้นะฮะแล้วก็ ไม่รวมค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งก็ว่ากันไปจะเก็บปลายทางหรืออะไรก็โทรมาสอบถามค่าขนส่งกันนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับชุดนี้นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจัดส่งไปโคราชนะครับชุดนี้เดี๋ยวไปโคราชกันเลยเดี๋ยวแพ็คกันเลยนะบ่ายนี้นะครับผม โอเค